สวัสดีครับผมช่อง Kabtan Channel วันนี้มากินข้าวนะครับ
วันนี้น้องกัปตันกินข้าวกับเมนูอะไรบ้างคะ
อันนี้หมูอะไร
ทอดมันหมู
หมูทอด อันนี้เป็นหมูทอดมัน
แล้วก็อะไรคะนี่
มีไข่ชะอมนะครับ
อ่า
ก็มีส้มตำก็มีผักไข่ต้มด้วยนะครับ
โอ้โหน่ากินมากๆเลย
กินเลยค่ะ
กินเลยไหมคะ
กินเลยครับ
สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็มากินข้าวกับน้องกัปตันนะคะ ก็เดี๋ยวคุณแม่จะกินด้วยแล้วก็ วันนี้ก็มีเมนู3อย่าง นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้คุณยายเป็นคนถ่ายนะคะ เอาคุณยายถ่ายน้องก่อนก็ได้ให้คุณแม่ เสริมสวยเป๊ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
กินข้าวกันนะ บอกเพื่อนๆเราเพื่อนๆกินอะไรก็ส่งรูปมาให้เราดูได้บอกดิน้องกัปตันบอกดิ
หมูอะไร มาก็ได้นะครับ
กินอะไรก็ส่งมาให้เราดูได้นะครับ อันนี้จะเริ่มกินก่อนเลยนะคะเพื่อนๆ ทอดมัน หมู อร่อย กินกับส้มตำนะเพื่อนๆมัน เข้ากันมาก นี่นะคะตำปูปลาร้า แซ่บเลย นึกอยากนะไม่ได้กินนานแล้วหลายวันแล้ว เป็นไงบ้างคะน้องกัปตัน
อร่อยนะครับ
ผักแล้วเพื่อนหอมแดง มีประโยชน์ ช่วงนี้ก็ อากาศเปลี่ยนแปลงนะเพื่อนๆ กินสมุนไพรเยอะๆจะไม่ป่วยกันนะ เพื่อนๆกินอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้นะคะ แล้วก็ เป็นเมนูอะไรกันแล้วก็จะมาถ่ายให้ดูตลอดใช่ไหมน้องกัปตัน
ได้ครับ
วันนี้ใครทำกับข้าวให้กินคะเนี่ย
ยายครับ
อ๋อเป็นไงบ้าง
อร่อยครับ
มองกล้องเลย น้องกัปตันจะกินอะไรต่อ กินไข่ใช่ไหม นั่งดีๆลูก นี่ค่ะ อร่อยมาก แล้วก็มีไข่ชะอมนะเพื่อนๆ ไข่ทอดชะอม อร่อย ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็มากินให้ดูเท่านี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเรา
เฮ้ยเดี๋ยวผมบอกเอง
กันเยอะๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะคะ เพื่อนๆ อ่ะน้องกัปตัน หนูวางไข่ก่อนลูก
ยายบอก
บอกเพื่อนๆก่อนเร็ว
นั่น
น้องกัปตัน
ตุ้ม บอกเพื่อนก่อน
บอกเพื่อนๆก่อนเร็วเดี๋ยวเราจะไปแล้ว
ถ้าชอบ
ถ้าชอบฝากไว้คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และใครช่อง Kabtan Channel
วันนี้
ขอตัวลาไปก่อนไว้ครับ บ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะเพื่อนๆพร้อมกับข้าวในวันนี้กินข้าวให้อร่อยกันนะทุกคน ไปแล้วค่ะ
ร้อน